ถือยิาไปิดปิดต่อไปแม่ครับต่อไปแม่ค่ะที่มือที่มือปิดปิดไอ

いないいないぼ、えー <noise> もしもしなに <laughs> もしもし <laughs> <laughs> いいよ、唐揚げも食べて Gatang gotong gatang gotong Gatang gotong Gatang gotong Wow. Chop chop. อ่าเราขึ้นไปหาพาพพาเร็วขึ้นไปหาพาพพาได้ไหมปินขึ้ไนไปได้ไหมอึ๊บอึ๊บอึ๊บ <c oughs>